Mercedes-Benz S280 ครับ สีสันรอบคันสวย 90% นะครับ จัดทรงใส่แม็กขอบ 20 นะครับ ยางยังดีนะครับ ช่วงล่างเป็นถุงลมนะครับ ประตูดูดนะครับ เล่มพร้อมเอกสารครบภาษี 67 เครื่องเดิมโรงงานนะครับ น้ำมันล้วน ไม่เคยติดแก๊ส ภายในเบาะหนังไฟฟ้าครับ ปรับ memory ได้ 3 เบอร์ครับ แอร์ออโต้พวงมาลัย multifunction บวก cruise control เกียร์ออโต้ ระบบไฟฟ้าใช้ได้ทั้งคันนะครับ เบาะคู่หลังก็ปรับไฟฟ้านะครับ มีม่านหลังไฟฟ้าด้วย แอร์กลาง ปรับอุณหภูมิซ้ายขวาออโต้ใช้ได้หมดครับ รถทรงดีสีสวยครับ ขับขี่ดีครับ ขายกันถูกๆไปเลย ประมาณนี้ครับ ทรงหล่อๆสไตล์ผู้ดีเก่าครับ ทางใครสายใครก็มาติดต่อ ทักเข้ามาได้ครับ กุญแจเดิมโรงงานเบนซ์นะครับ สตาร์ทเครื่องให้ชมครับ คอนโซลลายไม้สวย ติดแล้วครับ นิ่มๆเงียบๆเลขไมล์160,000กว่าครับ เวลาสตาร์ทพวงมาลัยปรับลงอัตโนมัตินะครับเวลาปิดกุญแจเบาะถอยหลังออก แบบนี้ครับหรูๆเลยครับ หล่อๆครับ รถอยู่นนทบุรีไทรน้อยนะครับหมู่บ้านสวีทโฮมพาร์คต่างจังหวัดจองขับส่งให้ได้ ค่าส่งคิดตามระยะทางครับ ลองดูลองชมดูครับ ประมาณนี้เลย ทรงหล่อๆ